ผู้นำเสนอพร้อมไหมคะ ผู้นำเสนอพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
PowerPoint พร้อมไหมคะ ท่านคณะกรรมการพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วขอเริ่มการจับเวลาค่ะ
Okay, are you ready?
Yes!
Let's go!
Good morning, ladies and gentlemen. Welcome to To Be Number One Club by Wang Kai Kamon Industrial and Community Education College. My name is วชิราพรบุตรา ประธานชมรม To Be Number One ค่ะ
你好，我叫แพรวิไลหมื่นหารรองประธานชมรมค่ะ
มิงกะลาบาจมะโสรักษ์เฉินพงษ์เลขานุการชมรมค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอัญมณีจันน้ำแดงผู้จัดการศูนย์เพื่อนใจชมรม To Be Number One ค่ะ
พวกเราคือคณะกรรมการชมรม To Be Number One วิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวล พวกเราเยาวชนคนเก่งและคนดีจากเมืองหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
เมืองหัวหินนอกจากจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วยังเป็นแหล่งบ่มเพาะนักเรียนนักศึกษาที่เป็นอนาคตของชาติ อีกทั้งอำเภอหัวหินยังมีผู้คนอีกหลายเชื้อชาติเข้ามาอาศัยอยู่ และวิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวลของเรายังมีผู้คนอีกหลายเชื้อชาติเข้ามาอาศัยอีกเช่นกัน
ดังนั้นวิทยาลัยจึงเล็งเห็นว่าไม่ควรมียาเสพติดและอบายมุขเข้ามาทำลายอนาคตของชาติ มีเพียงสิ่งเดียวที่สามารถเป็นภูมิคุ้มกันปกป้องเยาวชนให้พ้นจากยาเสพติดและอบายมุขได้ก็คือ
โครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be number one พวกเราวกวังเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด
โดยมีพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ขององค์ประธานชมรม To Be Number One ที่มีต่อเยาวชนคนไทย พวกเราจึงน้อมนำพระปณิธานของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี มาจัดตั้งเป็นชมรม To Be Number One เพื่อเป็นภูมิคุ้มกันแห่งความดีปกป้องเยาวชนคนเก่งและคนดีของเมืองหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ให้ห่างไกลจากยาเสพติดค่ะ
ด้วยเหตุนี้ชมรมได้ดำเนินงานอย่างเข้มแข็งและต่อเนื่องยึดหลักเด็กนำผู้ใหญ่หนุนโดยได้รับการสนับสนุนจากท่านดรวชิราเกิดสินท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวล ซึ่งท่านได้สนับสนุนชมรม To Be ของเราให้ก้าวไปอย่างเข้มแข็งเสมอมา อีกทั้งยังได้รับคำแนะนำและการช่วยเหลือเพื่อเป็นแรงขับเคลื่อนชมรม To Be จากเครือข่ายสถาบันการศึกษาต่างๆ และยังมีเพื่อช่วยเพื่อนพี่สอนน้องส่งงานต่อจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อเป็นไปตามความขวัญของชมรมที่ว่า
วก
วกวังเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด
ชมรมของเราดำเนินงานตามวิสัยทัศน์ที่ว่า
วกวังไกลกังวล เก่งดีมีสุข ไม่พึ่งพายาเสพติด และจะเป็นชมรม To be number one ดีเด่นภายในปี 2565
โดยยึดหลักการดำเนินงาน 3ก 3ยดังนี้ค่ะ
กอที่ 1กอกรรมการ กรรมการกรรมการเจ้าค่ะโปรดเมตตาวังไกลเราหน่อย คณะกรรมการที่ปรึกษากิตติมศักดิ์นำโดยท่านผู้ว่าเสถียรเจริญเหรียญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นประธาน คณะกรรมการอำนวยการนำโดยท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวลเป็นประธาน ประธานชมรมคนปัจจุบันรุ่นที่ 2 คือนางสาววชิราพรบุตตา คณะกรรมการดำเนินงานแบ่งออกเป็น 5 ฝ่ายได้แก่ ฝ่ายกิจกรรม ฝ่ายจัดหาทุน ฝ่ายรับเรื่องราวร้องทุกข์ ฝ่ายสอดส่องดูแลและประเมินผล และฝ่ายประชาสัมพันธ์ มีคำสั่งแต่งตั้งอย่างชัดเจนทุกปี พวกเราทำงานด้วยจิตอาสาและทำงานด้วยหัวใจค่ะ
ชมรมมีระเบียบและข้อบังคับที่ชัดเจน คณะกรรมการมีวาระในการดำรงตำแหน่ง 1 ปี มีการประชุมสามัญอย่างน้อยเดือนละ 1 ครั้ง ชมรมมีการประชุมและจัดแผนการดำเนินงานดังนี้ 1. แผนการดำเนินงานประจำปี 2514 2. แผนการพัฒนาประจำปี 2513 ถึง 2515 3. จัดทำปฏิทินงานรายเดือน 4. แผนการพัฒนา TO BE NUMBER ONE สู่ระดับดีเด่น เงินทองเพชรและยอดเพชรเรียนชัดเจน และมีองค์ประกอบที่ครบถ้วนค่ะ
จากการจัดตั้งชมรม To Be Number One วิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวล มีคำสั่งจัดตั้งชัดเจน ปัจจุบันมีจำนวนสมาชิกตามเกณฑ์ที่กำหนดจำนวนทั้งสิ้น 2,211 คน คิดเป็น 100%มีการจัดตั้งคณะกรรมการชมรมทั้งหมดปีละไม่ต่ำกว่า 30 คน ปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งจัดตั้งประจำปีการศึกษานั้นๆ ลงนามคำสั่งโดยท่านผู้อำนวยการวิทยาลัย จากสถิติและมีสมาชิกเพิ่มขึ้นร้อยละ20 ของทุกปีค่ะ
ปัจจุบันห้องที่ทำการชมรมและศูนย์เพื่อนใจ TO BE NUMBER ONE ตั้งอยู่ที่อาคาร1ชั้น1สามารถมองเห็นได้ชัดเจน สะดวกสบายแก่สมาชิกในชมรมมีพื้นที่กว้างขวางเหมาะสำหรับการทำกิจกรรมค่ะ
ดีงามมากแม่
ก่อที่ 2 กองทุน โอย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 เงินนะมีไหม รายได้ของเราแบ่งออกเป็น 3 ส่วนดังนี้ ส่วนที่ 1 ได้มาจากงบประมาณการสนับสนุนของวิทยาลัย ส่วนที่ 2 ได้มาจากผู้ใหญ่ใจดี เช่นสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ส่วนที่ 3 ได้มาจากการหารายได้ของแกนนำการทำกิจกรรมและการรับบริจาค To Be สร้างอาชีพหารายได้ระหว่างเรียนเพื่อเข้าชมรม การจำหน่ายผ้าทอเขาเต่าร่วมกับศูนย์อบรมผ้าทอบ้านเขาเต่า และการเปิดหมวกระดมทุน จากการบริหารเงินกองทุนพบว่ารายรับเพิ่มขึ้นรายจ่ายลดลง ปัจจุบันมีเงินกองทุนรวมทั้งสิ้น 6,382 บาท และมีการจัดเก็บเงินกองทุนผ่านธนาคารกรุงไทยสาขาหัวหินมาร์เก็ตวิลเลจ โดยมีเฮเลนิกดูแลเรื่องการเบิกจ่าย 2 ใน 3 คน มีระเบียบการใช้จ่ายและมีบัญชีรายรับรายจ่ายที่ชัดเจนแบบนี้โปร่งใสตรวจสอบได้แน่นอนค่ะ
กอที่ 3ก่อกิจกรรม กิจกรรมเป็นสื่อนำแห่งความสำเร็จชมรมของเรานะคะ เน้นยึดหลักการดำเนินกิจกรรมของชมรมเพื่อเยาวชนของเยาวชนโดยยึดหลักตาม3ยุทธศาสตร์ดังนี้ค่ะ
ยุทธศาสตร์ที่ 1 การรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด การรณรงค์ปลุกจิตสำนึก ชมรมได้จัดกิจกรรมตามแนวคิดที่ว่าคนดีสีทวีวัง ชมรมได้มีการสื่อสารประชาสัมพันธ์ให้สมาชิกในชมรมนะคะ มีจิตสำนึกเดียวกันเพื่อที่จะสะท้อนให้เห็นภาพลักษณ์ในภาพรวมของชมรมร่วมกัน เราจึงจัดแผนการประชาสัมพันธ์แบบรายวันรายสัปดาห์รายเดือนและรายปีสำหรับช่องทางการสร้างกระแสนะคะ มี 2 ช่องทางดังนี้ค่ะ 1. การสร้างกระแสผ่านสื่อมีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารที่ทันสมัย สะดวกรวดเร็วและการใช้ News Media ได้อย่างเหมาะสมไม่ว่าจะเป็น Line Facebook IG และมีการประชาสัมพันธ์ผ่านชมรมวิทยุอีกด้วยค่ะ
2. การสร้างกระแสผ่านกิจกรรม เรารับสมัครสมาชิกใหม่ซึ่งรับได้ครบ 100% ผ่านกิจกรรมก้าวใหม่หัวใจ To Be One To Be Number One Morning กับเสียงตามสายของวิทยาลัย 3 นาทีกับ To Be Number One ในช่วงพักกลางวัน และการรับสมัครสมาชิกใหม่ในช่วงเปิดภาคเรียน ปัจจุบันมีโควิด -19 เราเน้นประชาสัมพันธ์ผ่านเพจของชมรม และเน้นประชาสัมพันธ์ให้สมาชิกได้รับวัคซีน ซึ่งปัจจุบันสมาชิก72%ได้รับวัคซีนเข็มที่ 3 เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และในปีที่ผ่านมาเราได้จัดกิจกรรมในรูปแบบออนไลน์ โดยจัดกิจกรรมจิตอาสาสร้างสรรค์สู่สังคมพบว่าสมาชิกมีความพึงพอใจเฉลี่ย 90.2%อยู่ในระดับดีเยี่ยม และมีความต่อเนื่องเฉลี่ย 81.8%ค่ะ
ยุทธศาสตร์ที่ 2 การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชน ชมรมได้จัดตั้งศูนย์เพื่อนใจ To be Number One เพื่อเป็นศูนย์กลางการให้บริการแก่สมาชิก ภายใต้แนวคิดปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา EQ ภายในศูนย์มีอาสาสมัครประจำศูนย์ในทุกระดับชั้นจำนวน 25 คน เป็นแกนนำดำเนินงานให้บริการอย่างเต็มความสามารถ โดยทุกคนผ่านการอบรมจากโรงพยาบาลและรุ่นพี่แกนนำ มีคำสั่งแต่งตั้งชัดเจน โดยทางศูนย์ได้จัดกิจกรรมอาทิเช่น กิจกรรมรณรงค์การป้องกันการตั้งท้องก่อนวัยอันควรและการประกวดโคนพันอา กิจกรรมปรับทุกข์แก้ปัญหา เรามีบริการให้คำปรึกษาผ่าน Facebook Line ซึ่งปัญหาที่พบมากที่สุดคือปัญหาด้านการเรียน ความรัก การคบเพื่อน และปัญหาครอบครัว เมื่อสมาชิกได้รับคำปรึกษาสมาชิกสามารถแก้ไขปัญหาได้ถึง 95%และไม่กลับไปเจอปัญหาเดิมๆนั้นอีก กิจกรรมสร้างสุข เราได้จัดกิจกรรมตามความถนัดและความสนใจของสมาชิก กิจกรรมที่จัดได้แก่กิจกรรมร้องเล่นเต้นรำและกีฬา สมาชิกให้ความสนใจเข้าใช้บริการกิจกรรมสร้างสุขมากถึงร้อยละ 87.5 จากการประเมินความพึงพอใจของสมาชิกที่เข้าใช้บริการ คิดเป็นร้อยละ 90.8 มีความพึงพอใจในระดับดีเยี่ยม เพิ่มขึ้นถึง 5%จากปีที่ผ่านมา และเพื่อไม่ให้กิจกรรมของศูนย์เพื่อนใจขาดความต่อเนื่องในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อโควิด -19 ทางชมรมได้จัดตั้งศูนย์เพื่อนใจออนไลน์ เพื่อให้เพื่อนสมาชิกได้เข้าใช้บริการ จากการดำเนินการได้รับผลตอบรับที่ดีมากๆเลยค่ะ
และยังมีอีกหนึ่งโครงการนั่นคือโครงการใครติดยายกมือขึ้น ซึ่งทางชมรมได้เล็งเห็นและความสำคัญกับสมาชิกที่หลงผิดคิดติดยา โดยให้โอกาสในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ทางเรามีการสุ่มตรวจนักเรียนกลุ่มเสี่ยงปีละ 4 ครั้งแบ่งเป็นเทอมละ 2 ครั้ง ในปีนี้เราได้เปิดคลินิกลดละเลิกบุหรี่ มีนักเรียนแสดงเจตจำนงขอคำปรึกษาผ่านระบบออนไลน์จำนวน 30 คน ซึ่งนักเรียนทั้งหมดนะคะ ได้เข้าร่วมกระบวนการลดละเลิกบุหรี่คิดเป็น 100%ที่สามารถเลิกบุหรี่และกลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติค่ะ และล่าสุดนะคะ เราได้มีการสุ่มตรวจในภาคเรียนที่ 1 มีนักเรียนกลุ่มเสี่ยงจำนวน 28 คน ตรวจพบสารเสพติดจำนวน 2 คนคิดเป็นร้อยละ 7.14 และทางเราได้ประสานงานกับทางสาธารณสุขอำเภอหัวหินเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ผลลัพธ์ในยุทธศาสตร์ที่ 2 พบว่าสมาชิกมีความพึงพอใจได้ระดับดีเยี่ยมอีกเช่นกัน และสมาชิกร้อยละ 92 สามารถพัฒนาทักษะด้านอารมณ์ด้านจิตใจเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด และมีความต่อเนื่องเฉลี่ย 87.5%ค่ะ
ยุทธศาสตร์ที่ 3 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ชมรมได้เข้าร่วมกิจกรรมกับเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นชมรม To be Number One อำเภอหัวหิน ชมรม To be Number One จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เข้าร่วมกิจกรรม To be Number One อาชีวะสตรอง เป็นการสัมมนาเครือข่ายชมรม To be Number One กลุ่มอาชีวศึกษาอุดมศึกษา และนอกจากนี้ชมรมยังเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้และประสานงานชมรม To be Number One ประเภทสถานศึกษาภายในอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยมีชมรมภายนอกเข้ามาศึกษาดูงานมากมาย อีกทั้งยังส่งครูที่ปรึกษาชมรมและแกนนำชมรมเข้าอบรมพัฒนาความรู้กับเครือข่ายทำให้เกิดความเหนียวแน่นกับเครือข่ายเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ผลลัพธ์จากการจัดกิจกรรมในยุทธศาสตร์ที่ 3 พบว่ามีการพัฒนาของเครือข่ายเพิ่มมากขึ้นทุกปี เฉลี่ยเป็น 100%สามารถปฏิบัติตามแผนได้ 100%สมาชิก195 มีความพึงพอใจที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมและก่อให้เกิดกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายเพิ่มมากขึ้นตลอด 2 ปีที่ผ่านมามีการตอบสนองต่อ 3 ยุทธศาสตร์ก่อให้เกิด 7 ผลดีดังนี้ค่ะ สมาชิกดีสมาชิกของเรานะคะ มีการกล้าแสดงออกเพิ่มมากขึ้นแกนนำดีแกนนำที่ได้รับรางวัล เช่นการแข่งขันศาสตร์และ Monkey Challenge นักเรียนทุนพระราชทาน ได้แก่นางสาวนาธิดาพันฟ้าครูดีจากครูดีสี่อาชีวะ ได้แก่คุณครูอุสานิสายอดพิจิตรชมรมดีชมรมของเราได้รับรางวัลชนะเลิศชมรม TO BE NUMBER ONE ระดับอุดมศึกษาและอาชีวศึกษา ประจำปี 2514 และปี 2515 ได้เป็นตัวแทนแข่งระดับประเทศอีกด้วยค่ะ โรงเรียนดีวิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวล ได้รับรางวัลสถานศึกษารางวัลพระราชทานประจำปี 2514 และทางวิทยาลัยของเรานะคะ ได้มีการสนับสนุนเกี่ยวกับชมรมของเรามาโดยตลอดค่ะ
จังหวัดดีจังหวัดให้ความสำคัญกับชมรม TO BE NUMBER ONE และมีการพัฒนาเยาวชนจนเป็นที่ยอมรับของสังคม
ว้าวว้าวของเขาดีจริงๆ
ซึ่งในวันนี้พวกเราก็เดินโลดแล่นมาถนนสาย TO BE อย่างภาคภูมิใจและได้รับโอกาส และเราสัญญาว่าจะส่งต่อรุ่นสู่รุ่นจากระดับดีเด่นไปสู่ระดับยอดเพชรภายในระยะเวลา 25 ปี ไม่มีอะไรไกลเกินฝันสำหรับวันนี้พวกเราวกวังขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ค่ะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับวิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวลลำดับต่อไปขอเชิญมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ขึ้นเตรียมความพร้อมด้านบนเวทีได้เลยค่ะ และขอเชิญมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดเตรียมความพร้อม